มีเข้ามาใหม่ สียอดฮิตเลยณเวลานี้ต้องสีนี้แหละนะครับสีนี้แหละนะฮะ สีเทาทหารสีเทาเขียวเนี่ยแหละนะครับนะปี สองพันยี่สิบสาม แท้เพจดำแล้วและคันนี้ได้เลขไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน โล รถสวยจัดๆผมบอกเลยว่าสวยจัดๆได้ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับรถสวยมากนี่ แล้วยางชุดสองแล้วนะครับรถไมล์ขนาดนี้นะได้ยางชุดสองด้วยนะครับยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยางยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซุ้มเดิม ไมล์ สองหมื่น โลบางทีเจ้าของคนเดิมนะยังไม่เปลี่ยนเลยไมล์ สองหมื่น โลนะครับอันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า แล้วรถสวยมาก เป็นล็อกโคเกียวโต้นะครับพี่ออกรถกับผมยี่สิบบาทพี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้ว พี่ได้ล็อกโคปี สองพันยี่สิบสาม ป้ายแดงล้านกว่านะ ล้านกว่ากว่านะ ลองเช็คได้เลยตอนนี้เหลือแค่ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่น อยู่ในกระเป๋าพี่ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้ถ้าพี่ซื้อสดเลือกรับเป็นส่วนลด สองหมื่น ได้เลยอยากได้ของแถมอะไรเพิ่มเติมตอนนี้ขอมา อะไรที่ผมให้ได้ผมให้หมดไม่มีกักเน้นจบทุกคันพี่ออกรถกับผมยี่สิบบาทพี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย รวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วถ้าพี่มีเครดิตเกินหนึ่งปีพี่แจ้งรับสิทธิ์ดอกเบี้ยเจ็ดปีสามบาทกว่าผ่อนถูกกว่านี้ ผ่อนถูกกว่านี้ถ้าซื้อรถจัดไฟแนนซ์นะ หลายท่านที่ดูรถมือสองไว้นะแล้วซื้อจัดไฟแนนซ์นะ ผมแนะนำให้ดูบรรทัดสุดท้ายอย่าไปโฟกัสราคาพี่ ซื้อจัดไฟแนนซ์อยู่แล้วดูบรรทัดสุดท้ายเลยบางทีเจอดอกเบี้ยแพงเข้าไปเขาเอาอะไรไปใส่ให้ก็ไม่รู้ไปบวกดอกเบี้ยไปใส่ตัว หลายอย่างดูบรรทัดสุดท้ายเลยพี่